Alle barna hoppa, kjempebra. En gang til, lukk mang gaur. Kom igjen, hopp. อุ้ย ฝนตกค่ะ ฝนตกพาเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ อ่า อยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศฝนตกค่ะ เด็กน้อยก็ม่วนซื่นค่ะ ผู้ใหญ่ก็ว้าหนาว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  Går det bra med dere?
ค่ะเลิกงานแล้วก็แล่นไปทำกับข้าวให้ครอบครัวที่บ้าน จากนั้นก็แล่นมายิมต่อค่ะ ช่วงนี้ยิมเปิดแล้วเด้อค่ะ เงินที่เสียไปเพชรทดใช้ให้คุ้มค่ะ
ชื่นใจค่ะ ได้ออกกำลังกาย ตอนนี้ยิมก็เปิดเรียบร้อยเด้อค่ะ เพชรก็พยายามมารีดค่ะ รีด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 กล้ามเนื้อโคโรนาค่ะ ได้เหงื่อแล้วสดชื่นค่ะ โอ้ รู้สึกว่าหุ่นดีเป็นกองพู้นน่ะ <laughs> ก็สิอยู่สภาพนี้เด้อค่ะ หลังจากหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากหนึ่งชั่วโมง อ๋อ เหงื่อไหลไคลย้อยค่ะ ฮีดค่ะ ฮีด ฮีดไขมัน จั่งฮีดค่ะ มื้อนี้ชีวิตก็สดชื่นไปแหน่เด้อค่ะเด้อ หลังจากที่เลิกงานเพชรก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้ครอบครัวเนาะค่ะ ให้ลูกให้สามีค่ะ พอหลังจากที่เฮ็ดแล้วใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเฮ็ดแล้วค่ะ มื้อนี้เฮ็ดพะแนงให้เขาค่ะ ก็แล่นมายิมค่ะ ไปยิมอยู่สองชั่วโมง หลังจากยิมแล้วเพชรก็สิมาสวนค่ะ มาเพื่อลงสลัด เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแม่นบ่ค่ะ สลัดก็สมควรจะได้ลงตอนนี้ค่ะ เบิ่งสวนเพชรค่ะ กระเทียมก็ใกล้ได้เก็บแล้ว สตรอเบอรี่กำลังออกดอกเต็มเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สวนสวนหมู่พวกค่ะ นี่คือถั่วค่ะ ถั่วแขก ถั่วแขก ถั่วแขกเพชรก็มีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจังสิโซ่มือหลังค่ะ มื้อนี้มีพื้นที่น้อยนิดค่ะ เพชรได้หยังหูบ่ค่ะ ได้ ได้สลัดมาจากหมู่ค่ะ หมู่ในสวนนำกันนะคะที่เขาเซาเฮ็ดนำกัน เพื่อที่ จะให้เขาบอกว่าเขามีหลายเนาะ เขาให้ปลูกว่าซ่าน นี่คือสลัดค่ะ ที่น้อยนิดเพชรกาซีจัดการปลูกเนาะค่ะ มันต้องลงมือนี้พอดีพอพอดีเพราะว่าแดดบ่อ่าดินบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาซอยเพชรปลูกบางทีน้อยหน่อยเป็นเพชรก็ปลูกให้มันอัดเหยียดได้ได้ค่ะ ธรรมดาแล้วเนาะคนมีทีพื้นหน่อยเนาะค่ะเนาะ
นี่ค่ะ
ที่ของเพชรก็มีประมาณส่ำนี่ล่ะค่ะบ่หลายค่ะบ่หลาย เพชรก็ เพชรก็สิใส่การ จัดการปลูกในนี่ล่ะค่ะ ดินเหนียวไปแน่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปยังไงเนาะค่ะเนาะลองเบิงลองเบิง นี่ค่ะ ปลูกเรียบร้อยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มาลุ้นกันว่าสิได้กินบ่ค่ะเบี้ยใหญ่โพดค่ะ เพชรก็จะรดน้ำเนาะค่ะเนาะ รดน้ำถ้าได้กินก็ดีก็ได้กินเมียงปลาเนาะค่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นซอยกันเนาะค่ะเนาะ นี่คือกะหล่ำค่ะ กะหล่ำนี่บ่มักอ่า กะหล่ำนี่บ่มักบ่มักอ่าแดดปานใดเด้อค่ะพออยู่ในร่มนี่ โอ้สุดยอดเลยค่ะความใหญ่ของเขาเบิ่งค่ะ แล้วก็นี่เบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่คือ มันฝรั่งค่ะ ที่เฮ็ดคลิปก่อนๆใหญ่แล้วค่ะ ที่คลุมไว้นั่นก็คือผักกาดหินค่ะคือลันเตาค่ะถั่วลันเตา
นี่ก็
กับคะน้าค่ะ เบิ่งทีหน่อยนิดเนาะค่ะเนาะ ก็อ่าใส่ประโยชน์ได้เต็มที่เบิ่งค่ะ ถั่วลันเตากับคะน้านะคะ เป็นภายในบ้านค่ะ เพชรก็ลงอ่า ผักอีตูไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งผักอีตูค่ะ กำลังเจริญเติบโตต้องแยกค่ะ แต่ว่ายังบ่มีดินเด้อค่ะเด้ออย่างที่บอกไปค่ะ ตัวนี้ชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองยังอยู่แบบนี้บ่แม่นอะชุดเดียวกันนะคะแต่ว่าการเจริญเติบโตแตกต่างกันค่ะ เบิ่งผักชีลาวค่ะ ทดลองปลูกเด้อค่ะในบ้านผัก ต้นบ่ใหญ่ค่ะ ต้นไม่ผ่านแสดงว่าขาดสารอาหารหรือเปล่าก็บ่รู้ค่ะ เบิ่งค่ะคะน้าคือกันค่ะคะน้าเพชรก็ทดลองปลูกในกระถางค่ะบ่ผ่านคือกันค่ะ ไม่ได้ผลนะคะ ไม่ได้ผล ปลูกข้างนอกแล้วถอนกินดีกว่าค่ะ เบิ่งต้นพริกค่ะ ต้นพริกกำลังมา นี่ก็คือต้นพริกค่ะ ต้นพริกกำลังใหญ่ต้องแยกคือกันค่ะ ส่วนนี้การทดลองของเราอีกแบบ ก็คือลองหว่านในกระถางข้างในค่ะ กอบ่ใหญ่เพชรก็บ่เข้าใจว่าทำไมกอบ่ใหญ่อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านผักของเพชรร้อนบ่พอค่ะ มาค่ะ ที่คลุมไว้นี่คือผักอีตูนะคะใบแมงลัก ใบแมงลัก เบิ่งชัดๆค่ะ ใบแมงลัก อ่ะ เปิดให้เบิ่งก็ได้ค่ะซั่น <laughs> มีที่น้อยนิดค่ะในบ้าน ก็ได้เบิ่งใบแมงลักเนาะค่ะเนาะว่าสิขึ้นพอได้เก็บใส่เห็ดบ่ค่ะ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เป็นการปลูกในบ้านครั้งแรกเด้อค่ะ แตงกวาค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขึ้นทุกเม็ด หลังจากนั้นเพชรก็แบ่งค่ะ แบ่งมาปลูก มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็บ่แม่นมะเขือเทศอย่างเดียวเด้อค่ะ โอ้ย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 นั่งก็บ่ได้บาดทีนี้ ก็คือคะน้าคะน้านำพร้อมค่ะ มะเขือเทศคะน้าส่วนโน่น ใบอะไรคะ ใบโหระพาค่ะ ส่วนนี้ได้เก้าอี้มาค่ะ ไปเก็บขยะมา ได้เก้าอี้ กะซ้ำนี่ล่ะค่ะ สวนในบ้านค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ สวนผักเพชรค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดค่ะ สวนผักเพชรค่ะ ทั้งข้างนอก ทั้งข้างใน ที่เพชรเคยบอกว่าเพื่อนมาซอยปลูกบ้านปาก บ้านปลูกผักเนาะค่ะเนาะ เอากระจกเก่ามาให้ค่ะ แล้วก็สร้างขึ้นค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แต่ว่าความร้อนก็สิบ่สู้สู้กับ อ่า บ้านพลาสติกเนาะค่ะ เพราะว่าจะมีรอยโหว่นำพร้อมนะคะ มันก็เลยบ่ค่อยร้อนปานใดค่ะ เพชรก็ทดลองปีแรกนะคะ ปีต่อไปอาจจะฝีมือดีขึ้นไปค่ะ ผักอีตูผักคุณตูเราจะมาลุ้นกันว่ามันสิงามได้กินบ่ค่ะ ผู้ใดมีสูตรปลูกผัก เอ่อ อีตูหรือว่าใบแมงลักก็สามารถวางลิงก์หรือว่า อ่า ฝากข้อความไว้ตรงที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าวิธีการปลูกผักต่างๆ เพชรยินดีจะรับฟังค่ะ เพราะว่าปีนี้เพชร อ่า ทดลองปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวใดสิได้ผลจั่งซี้นะคะ ค่ะคลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะ เวลาอันควรป๊าดสองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ทันได้กินข้าวแลงอยู่ค่ะ กะสิไปกินข้าวพับผ้าเฮ็ดงานบ้านต่อเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพชรอยากขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานในนอร์เวย์แหน่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ หมู่หล่อเลี่ยนค่ะ ถามนะคะว่าหิวหรือบ่หิวให้ ขนมจีนบรรยายค่ะ เป็นขนมจีนที่เพชรเอ่อเฮ็ดสูตรของแม่สอนมาเนาะค่ะเนาะขนมจีนสูตรประจำเลยเด้อค่ะ ด้วยน้ำยา ป่าซาบะ ไปตกค่ะ ไปตกบ่แม่นไปตกเองนะคะ เพื่อนตกมาให้ค่ะ ยังบ่ทันมีเวลาว่างค่ะ ที่จะไปตกเอง ช่วงนี้ปลาซาบะก็เริ่มมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ได้กินปลาสดๆจาก จากทะเลนะคะ เบิงเบิงค่ะ จากบ้านว่าจากสวนค่ะ ไปทำงานมา กะ เฮ็ดกับข้าวแล้วแล่นไปยิม